ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านไม่อายมั้งเหรอถ้าผมเป็นคนเมืองคอนผมทนไม่ได้อย่างแน่นอนที่สุดประเทศไทยถ้าการเมืองมันยังอยู่ในวังวนอยู่ในขุมนรกแบบนี้แล้วเราจะหวังอะไรได้ มาเรื่องการเมืองสักนิดหนึ่งวันที่ 27 เมษายนจะมีการเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชเขต 8 เลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เนี่ยเข้มข้นมากเพราะว่ามันเดิมพันศักดิ์ศรีของพรรคการเมืองหลายพรรคซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นพรรคฝั่งรัฐบาลทั้งสิ้นมีภูมิใจไทยกล้าธรรมประชาธิปัตย์พรรคประชาชนก็ส่งด้วยหวังว่าจะเป็นอานิสงส์ของพรรคร่วมรัฐบาลหาเสียงหนักจนตัดคะแนนกันเองทำให้คะแนนผู้สมัครจากพรรคส้มอาจจะไม่ชนะแต่มีสิทธิ์ลุ้น การเลือกตั้งครั้งนี้ที่นครศรีธรรมราชนะมีผู้สมัคร6คน หมายเลข1คือนายไสว เรื่องศรีนินพรรคภูมิใจไทย เพลินคุณไสวนี่เป็นสามีมุกดาวัน ที่โดนใบแดงและศาลฎีกาสั่งให้หลุดจากสสจนต้องเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ อนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรครัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทุ่มสุดตัววางคิวจะไปช่วย ปราศัยใหญ่นัดสุดท้ายคืนวันนี้วันศุกร์ที่ 25 เมษายนภูมิใจไทยส่งตัวหลักภาคใต้ไปตรึงพื้นที่ตลอดทั้งเดือนมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรับผิดชอบพื้นที่ภาคใต้ของภูมิใจไทยจะลงไปช่วยเป็นตัวหลักอีกทั้งยังมีนายวารินชินวงศ์นายกอบจ.นครศรีธรรมราชค่ายสีน้ำเงินภูมิใจไทยมาช่วยอีกแรงหมายเลข2คือชินวรบุญเกียรติพรรคประชาธิปัตย์อดีตสสนครศรีธรรมราช9สมัยเพิ่งสอบตกเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2566 เพราะว่าชินวรไปลงเขต 7 เพื่อให้ลูกสาวตัวเองลงเขต 8 หวังจะได้เป็นสสทั้งพ่อและลูกปรากฏว่าเจอคนเมืองคอนสั่งสอนให้สอบตกทั้งพ่อลูกแบบแพ้หลุดลุ่ยศึกนี้มีเดิมพันสูงเพราะถ้าแพ้ชินวรหมดราคาที่เมืองคอนรวมถึงภายในพรรคประชาธิปัตย์อย่างแน่นอนหมายเลข 3 คุณณัฐกิจอยู่ด้วยพรรคประชาชน หมายเลข 4 ว่าที่พันตรีกวีไกรทองพรรคพร้อม หมายเลข 5 เนี่ยน่าสนใจก้องเกียรติเกตสมบัติพรรคกล้าธรรมอดีตสจ.เก่าซึ่งเป็นลูกเขยในชินวรที่เขาต้องมาสู้พ่อตาตัวเอง คนนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคกล้าธรรมตั้งความหวังไว้สูงมากเพราะเป็นการส่งคนลงสมัครเลือกตั้งสสคนแรกของกล้าธรรมต้องเอาฤกษ์เอาชัยกล้าธรรมปักธงในภาคใต้ตอนบนให้สำเร็จแผนนี้ภูมิใจไทยอ่านออกทำให้คู่ต่อสู้ที่ภูมิใจหนักใจที่สุดในศึกนี้กลับกลายเป็นสจ.บิ๊กโอ ลูกเขยคุณชินวรในก้องเกียรติเกตสมบูรณ์หมายเลข 5 จากพรรคกล้าธรรมมากกว่านายชินวรเจ้าถิ่นเดิมจากค่ายประชาธิปัตย์คนที่ 6 คือพรรคเบอร์ 6 คุณพิษณุรสมาลีพรรคทางเลือกใหม่การเลือกตั้งครั้งนี้มีความหมายมากโดยเฉพาะยิ่งพรรคภูมิใจไทย ต้องทุ่มทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกระสุนดินดำ ที่ผมคิดว่าไม่สง่างามอย่างมากๆแล้วเป็นภาพลักษณ์ของ การเมืองไทยที่ใช้อำนาจรัฐเข้ามาแทรกแซงท่านผู้ชมครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย มีหัวหน้าพรรค ชื่อนายอนุทินชาญวีรกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นคุมกรมการปกครองข้าราชการจังหวัดโดยเฉพาะยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของจังหวัดล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับกรมการปกครองทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัด รวมไปจนถึงนายอำเภอปลัดอำเภอต่างๆเมื่อพรรคภูมิใจไทยมีผู้สมัครและหัวหน้าพรรค เป็นเจ้ากระทรวงกระทรวงมหาดไทยควบคุมกรมการปกครองท่านผู้ชมก็ต้องรู้นะฮะว่างานนี้หาความยุติธรรมไม่ได้แล้วเพราะว่าน่าตกใจมากผมสืบทางลับว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ชื่อนายสมชายลีล่าน้อย ซึ่งเป็นข้าราชการประจำควรจะวางตัวเป็นกลางในการเลือกตั้งแต่กลับทำหน้าที่เป็นไผ่ลู่ลมเอียงข้างทางการเมืองเข้าสนับสนุนตัวแทนของพรรคภูมิใจไทยหมายเลขหนึ่งอย่าว่าแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยแม้กระทั่งปลัดจังหวัดหรือปลัดอำเภอ ก็ลงเข้าไปแทรกแซงถึงกับมีการว่ากันว่าขนกระสุนดินดำประมาณ20ล้านบาทจากกรุงเทพมหานคร เอาไปจับจ่ายใช้สอย วันนี้วันศุกร์กับวันเสาร์จะเป็นช่วงที่จ่ายเงินจ่ายทองกันหนักมากที่สุดแต่ที่น่าเกลียดที่สุดก็คือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดขึ้นโดยตรงกรมการปกครองซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารจากหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่เป็นรัฐมนตรี ดันทะลึ่ง ลืมว่าตัวเองสวมหมวกเป็นข้าราชการประจำไม่สังกัดพรรคใดพรรคหนึ่ง แต่ความที่อยู่กระทรวงมหาดไทย ก็ดันทำตัวไม่เป็นกลางแล้วก็ไปช่วยเหลือผู้สมัครหมายเลขหนึ่งของพรรคภูมิใจไทย อย่างเป็นความลับที่เขารู้กันไปหมดแล้ว ในทั่วเขต 8 จังหวัดนครศรีธรรมราช เพราะผู้สมัครหมายเลข 5 ซึ่งเป็นลูกของเขยคุณชินวรนั้นคุณชินวรนั้นก็อยู่กับพรรคภูมิใจไทย สู้กันอย่างถึงพริกถึงขิงผมอยากให้คนเมืองคอนคนนครศรีธรรมราชเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็รักความยุติธรรมลองพิจารณาดูว่า ถ้าท่านมีผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยที่พรรคภูมิใจไทย เป็นเจ้ากระทรวงคนเมืองคอนยังจะสนับสนุนหมายเลขหนึ่งต่อไปหรือเปล่า ที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะผมทนไม่ได้กับการใช้อำนาจรัฐ มาช่วยเหลือผู้สมัครซึ่งเป็นเจ้าเป็นคนของพรรคภูมิใจไทยซึ่งพรรคภูมิใจไทยเป็นเจ้ากระทรวงมหาดไทยซึ่งคุมผู้ว่าราชการจังหวัดอีกทีนึงผมว่าเรื่องนี้มันทุเรศทุรังมากถ้าผมเป็นคนเมืองคอนผมทนไม่ได้อย่างแน่นอนที่สุดและที่สำคัญที่สุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านไม่อายมั้งเหรอกับสถานภาพที่ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวขณะเดียวกันคุณอนุทินคุณก็ไม่อายมั้งเหรอประเทศไทยถ้าการเมืองมันยังอยู่ในวังวนอยู่ในขุมนรกแบบนี้ท่านผู้ชมครับแล้วเราจะหวังอะไรได้จริงๆแล้วเนี่ยการต่อสู้กันเนี่ยต้องสู้กันอย่างให้สมเหตุสมผลสู้กันอย่างตรงไปตรงมาด้วยนโยบายที่ดีกว่าให้ประชาชนเขาดูว่าใครบ้างที่สนใจทุกสุขของประชาชนเขต8เมืองคอน ซึ่งผมทราบว่าเบอร์5นี้ซึ่งเป็นลูกเขยคุณชินวรนั้นเป็นคนหนุ่มไฟแรงแล้วก็ตั้งใจทำงาน และก็มีคนสนับสนุนอย่างมากมายมหาศาลแต่นี่ดันเอาผู้ว่าราชการจังหวัดเข้ามาแทรกแซงการทำงาน เอามาช่วยเหลือสนับสนุนโดยผ่านทางปลัดอำเภอบ้างนายอำเภอบ้าง นายกอบต.บ้างเต็มไปหมดท่านผู้ชมครับมันเป็นเรื่องที่ทุเรศบัดสีบัดเถลิง ผมเอาให้ดูเลยนะรูปนายสมชายลีล่าน้อยผู้ว่าเมืองคอนร่วมเฟรมกับนายอนุทินระหว่างรับมอบนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัด 14 จังหวัดภาคใต้เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2567 ที่โรงแรมบุรีศรีภูอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สะท้อนถึงความอัปยศของนักการเมืองเมืองไทย